ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะว่าพี่อายุยังไม่ถึงใช่วัยทองหรือเปล่าแต่พี่มีอาการนะตัดรังไข่แต่อายุพี่ยังน้อยต้องปรับสมดุลฮอร์โมนไหมนะคะวันนี้จะมาเคลียร์ให้เลยค่ะว่าปัญหาของคนวัยทองมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุแต่มันเกี่ยวกับรังไข่ของเรานะมันยังผลิตเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า ข้อที่ 1 ค่ะเมื่ออายุประมาณ 40 ปีเนี่ยการผลิตฮอร์โมนเพศหญิงของเราลดลงหลายๆคนอายุ 30 ปลายๆหรือ 40 ต้นๆมีอาการแล้วนอนไม่หลับร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนนะคะมีอาการแห้งแสบคันบริเวณจุดซ่อนเร้นมีเพศสัมพันธ์เริ่มจะเจ็บปวดตามข้อชาปลายมือปลายเท้าอารมณ์ของเราเนี่ยมันเริ่มควบคุมไม่ค่อยได้หดหู่ซึมเศร้ามันไม่ใช่ว่าเรานิสัยไม่ดีนะแต่ฮอร์โมนเราตก กลุ่มที่ 2 ค่ะคือเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วโดยเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ 48-52 ปีถ้าเราไม่ได้เป็นคนดูแลสุขภาพเมื่อถึงวัยนี้เนี่ยค่ะรังไข่เราเริ่มทำงานลดลงเกิน 50% แล้วและมันไม่มีการผลิตฮอร์โมนเพศหญิงออกมาอย่างเต็มประสิทธิภาพอาการเหล่านี้จะมาพร้อมๆกันหลายๆอาการเลยการปรับสมดุลฮอร์โมนให้คืนกลับมามันจะคืนสุขภาพที่ดีให้กับเราค่ะ กลุ่มที่ 3 ค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณตัดรังไข่ออกไปทั้งสองข้างนั่นคือคุณเป็นวัยทองแล้วถ้าตัดตอนอายุ 30 ต้นๆก็คือเป็นวัยทองก่อนวัยอันควรถ้าเช็คแล้วคุณไม่มีความเสี่ยงกับการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกคุณหมอก็จะให้ทานยาฮอร์โมนทดแทนแต่ถ้าเกิดว่าอายุมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะต้องได้ฮอร์โมนทดแทนนั่นแหละค่ะเพราะมันคือการตัดคือเหลือศูนย์เลยไม่ได้ค่อยๆลดลงตามธรรมชาติดังนั้นตัวช่วยของสาวๆกลุ่มนี้แนะนำเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนรวมถึงการเข้าใจตัวเองและปฏิบัติตัวให้เหมาะกับการดูแลร่างกายของเราให้ยังคงความอ่อนเยาว์อยู่เสมอค่ะ